พรรคเพื่อไทยเตือนประชาชนหลังมิจฉาชีพระบาดอ้างลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลจ้องดูดเงินในบัญชีคนไทยเตรียมจัดการขั้นเด็ดขาดผู้ไม่หวังดีแชร์ภาพและข่าวว่ามีการยกเลิกการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกระจายบนโซเชียลมีเดียรวมทั้งมีการเผยแพร่แอปพลิเคชันปลอมโดยอ้างการลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลขอแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการเริ่มจัดตั้งรัฐบาลยังอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดตั้งคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เข้าบริหารประเทศตามกฎหมายดังนั้นขณะนี้จึงยังไม่มีการจัดทำแอปพลิเคชันดิจิทัลวอลเล็ตและยังไม่มีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนางสาวตรีชฎากล่าวว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลยืนยันว่าจะผลักดันนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยโดยเร็วตามที่ได้หาเสียงไว้ทันทีเมื่อรัฐบาลชุดใหม่เข้าบริหารประเทศตามกฎหมายขณะนี้นโยบายอยู่ในระหว่างที่ผู้เกี่ยวข้องกำลังเตรียมความพร้อมในการผลักดันนโยบายให้เป็นจริงโดยเร็ววแหวนดังนั้นการที่ผู้ไม่หวังดีพยายามปล่อยข่าวปลอมว่าจะมีการยกเลิกนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจึงไม่เป็นความจริงเป็น fake news ที่ต้องการทำลายความหวังของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับที่มีผู้จัดทำแอปพลิเคชันอ้างลงทะเบียนเพื่อรอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทในขณะนี้จึงเป็นความพยายามที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้หลงเข้าใจผิดขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อการกระทำของมิจฉาชีพที่อาศัยจังหวะการจัดตั้งรัฐบาลมาทำร้ายพี่น้องประชาชนโดยมุ่งที่จะดึงเอาข้อมูลส่วนบุคคลอันเป็นพฤติกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จ้องจะดูดเงินในบัญชีพี่น้องประชาชน นางสาวตรีชฎากล่าวว่ารัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยจะมีการรายงานความคืบหน้าในการผลักดันนโยบายรัฐบาลให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและความโปร่งใสรวมทั้งเป็นการระวังป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์และขอเตือนไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพทั้งหลายหยุดการกระทำผิดกฎหมายหยุดพฤติกรรมหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพราะรัฐบาลใหม่ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำมีแนวทางในการจัดการมิจฉาชีพเด็ดขาดเราจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลต่อไปอีกรวมทั้งขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้องเพื่อจัดการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด